สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
พ่อเมืองจะพูดอะไรจะทำอะไร คือบอกยังไงว่า พอเมืองเฮานี่สิซอยเขาได้บ่กันซอยได้สิซอยแบบใด ที่ที่เป็นสมาชิกที่เป็นผู้รับผลประโยชน์ ผมพูดตรงๆว่าให้เขามีโอกาสได้ระบายบ้างผมขอพื้นที่ให้เขาได้ระบายสักหน่อย ผมขอแค่สามคน ที่แท้จริงผมขออีกสามคนให้เขาได้ระบายแต่ในพื้นที่ห้องประชุม ผมไม่ได้เตรียมครับ
ไม่ไม่หมายถึงว่าพี่พี่พูดสามคน
อ่าโอเค
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ครับ
ขอบคุณท่านผ
เดี๋ยวไปแอร์เย็นๆตรงนู้นครับหอประชุมใหญ่ ครับเดินเดินเดินตรงมานี่เลยครับ กับ พ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวหอประชุมใหญ่จะได้จะได้
เรามีคนเดือดร้อนตอนนี้อยู่ในมืออยู่ในอำนาจของผู้ว่าได้หรือไม่ครับ สองสิ่งที่ผมขอหาหาทางออกให้พวกผมเยียวยาหรือดูแลพวกผมอย่างไรครับ ผู้ว่าทำได้หรือไม่ครับ ก็คดีความช่วยประชาชนอย่างพวกผม ที่ตามหาความยุติธรรมมากว่าสองปีแล้วครับ ผมพูดตรงๆเลยนะครับสิ่งที่พวกผมได้มาตอนนี้ ในประเทศนี้ริบหรี่มาก ผมคงจะพูดไม่หนักนะครับพูดจากใจประชาชน
พ่อคุณแม่ที่ คาดหวังจากการได้รับการสงเคราะห์จากการจ่ายเงิน รับเคราะห์แทน นะครับท่านผู้ว่าครับเรื่องราวนี้ ประชาชนลุกขึ้นต่อสู้พร้อมอินประมาณสิบกว่าคน นะครับได้พยายามเรียกร้องขอความเป็นธรรม ในกระบวนการยุติธรรมจบที่จังหวัดนั่นก็คือเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมนะครับได้ลงพื้นที่ปทุมได้พยายามอย่างเต็มสภาพกำลังที่เขามีสอบสวนผู้เสียหายนะครับอย่างเต็มกำลังแล้วเนี่ยยังได้ไม่ครบถ้วน
แล้วก็ผม ผมขอแค่สองข้อ นะครับ เพียงแต่สรุปขมวดเข้ามา
หลักสองเรื่อง มีประเด็นอื่นอีกไหมครับที่มันนอกเหนือจากนี้ การคดีอาญาถูกไหม ถ้าเกิดเขาไม่ผิดข้อหาฉ้อโกงอัยการไม่สั่งข้อหาฉ้อโกงมันก็จะหลุดเลยนั่นนั่นเสียชีวิตแล้วยังไม่ได้ตังค์อันนี้หลัก นะครับมันต้องแยกแยกคนว่าเป็นกลุ่มๆเนาะในแต่ละสหกรณ์ในแต่ละ สมาคมก่อน
สอบสวนการกระทำความผิดของสมาคมและกองทุน รายงานว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิตที่ค้างจ่ายเงินสงเคราะห์ศพ สี่พันแปดร้อย ศพ
<laughs> เที่ยงครึ่งแล้วนี่ เออ เออเอานะจะดูแลให้อย่างดีที่สุดเอาครับ ให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคน นะมีอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวท่านทนายสุรชัยก็จะมาเป็นคณะทำงานให้แล้วก็มีทางทนาย
ท่านผู้ว่าช่วยสรุปนะครับ ว่าวันนี้ตกลงที่เรารับเรื่องมาแล้วเนี่ยทั้งเรื่องใหม่เรื่องเก่าเราดำเนินการอย่างไรบ้างครับ แล้วก็ ทางผู้แทนพอใจแค่ไหน
ครับก็สิ่งที่ พี่น้องชาวที่เคยเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจหรือหรือกองทุนฌาปนกิจเนี่ยนะครับของวาปีปทุมที่ประสบปัญหาเนี่ยท่านก็ได้มา ไขปัญหานะครับก็คือเอาปัญหามาให้เราได้รับทราบนะครับว่ามีเรื่องอะไรสิ่งที่ชาวบ้านเขากังวลก็คือเรื่องของการดำเนินคดีนะครับไม่รู้ว่าอยู่ขั้นตอนไหนยังไงจะสั่งฟ้องไม่สั่งฟ้อง นะครับซึ่งก็ได้ชี้แจงให้ท่านทราบไปแล้วว่าตอนนี้ในส่วนของคดีอาญาบวกกับคดีแพ่งที่ชาวบ้านเขามาแจ้งความดำเนินคดีไว้เดิมเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ ทั้งผู้เสียหายนะครับมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านท่านอัยการแล้วก็ทางผู้ที่ถูกดำเนินคดีก็มาร้องขอความเป็นธรรม ก็อยู่ใน สำนวนทั้งแปดสำนวนเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาของอธิบดีอัยการภาคนะครับซึ่งท่านก็จะต้องสั่งสำนวนไปตามขั้นตอนนะครับสำหรับรายละเอียดในเรื่องของการดำเนินการในประเด็นอื่นๆเช่นเรื่องของการผู้ตรวจสอบบัญชีซึ่งทางในทะเบียนของวาปีปทุมก็คือเทศบาลเนี่ยได้ประกาศหาผู้ชำระบัญชีไปสามครั้งแล้วปรากฏว่า ไม่มีผู้เสนอตัวเข้ามาแล้วก็ได้หารือมาทางท่านอัยการท่านอัยการก็ได้มาหารือจังหวัดเนี่ยก็ทางจังหวัดเนี่ยก็ได้ประสานกับท่านอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับหาได้ได้กรุณาพิจารณาหาผู้ตรวจสอบบัญชีให้นะครับซึ่งก็จะเมื่อทางกรมตรวจบัญชีสหกรณ์แจ้งมาเนี่ยเราก็จะได้ตั้งเป็นผู้ชำระบัญชีให้นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการเรียกร้องความเสียหายในทางแพ่งให้กับ สมาชิกสมาคมนะครับหรือสมาชิกกองทุนเนี่ย ซึ่งตอนนี้เนี่ย เราก็จะ ให้มีการดำเนินคดีในการของทางแพ่งเนี่ยควบคู่ไปนะครับก็เดี๋ยวก็จะมีการนัดหมายกับทางผู้เสียหายทั้งหลายนะครับให้มาดำเนินมามานำหลักฐานนำรายละเอียดมาแล้วก็มาแจ้งความดำเนินคดีซึ่งก็อาจจะดำเนินเป็นคดีรวมให้กับผู้เสียหายเหล่านี้นะครับเพราะว่าในเรื่องของความเสียหายเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วว่าสมาชิกที่เขาเสียชีวิตแล้วเขาไม่ได้รับเงินค่าทำศพจำนวนมากนะครับก็แยกกันนะครับในเรื่องของการดำเนินการอย่างไรก็ตามเนี่ย ในเรื่องของการสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบเนี่ยเราก็ได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งเดิมเนี่ยก็ยังไม่มีผู้แทนของของผู้เสียหายนะครับในวันนี้ก็มีท่าน ทางนักกฎหมายของสมาคมกฎหมายนักกฎหมายคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเข้ามานะครับก็จะมาร่วมเป็นคณะกรรมทำงานด้วยแล้วก็จะมีทางเรื่องของท่านทนายสุรชัยนะครับที่มากับคณะก็เดี๋ยวเราก็จะตั้งมาเป็นคณะทำงานด้วยก็จะได้มาเป็น ผู้แทนของกลุ่มผู้เสียหายที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับทราบข่าวสารข้อมูลนะครับว่ามันมีความคืบหน้าในการดำเนินงานไงติดขัดตรงไหนอะไรยังไงเพื่อที่จะเป็นการสื่อสารระหว่างผู้เสียหายกับการดำเนินงานของภาครัฐนะครับ